สวัสดีครับ คลิปนี้มาเจอกันอีกแล้วนะครับ มาแนะนำตู้ลำโพงบลูทูธ ยี่ห้อ Ceflar CFPS-01 ครับ ตู้ลำโพงบลูทูธขนาด 300 วัตต์นะครับ แบตเตอรี่ในตัว บลูทูธก็เป็น 5.0 รุ่นนี้ดอกลำโพง 10 นิ้ว 2 ดอกนะครับ มาพร้อมเสียง แหลมครับผม ไมโครโฟน 2 ตัวนะครับ ไมค์ลอย เสียงดีมากครับ แล้วก็ รีโมทคอนโทรล นี่มาให้ด้วยนะครับ ไฟหน้าตู้เป็น RGB เปลี่ยนสีสันได้นะครับ สวยงามมาก เสียงก็ดีมากครับ เบสแน่นๆ ตึ๊บๆ หน้าจอแสดงผล มีมาด้วยครับ ทีนี้ก็มาดูหน้าปัด เครื่อง ช่องต่อไฟ DC สำหรับชาร์จนะครับ ช่องต่อกีตาร์ ช่องต่อไมโครโฟนไมค์สายมี 2 ช่องนะครับ ช่องต่อ AUX สัญญาณจากภายนอกเข้ามาขนาด 3.5 มิล ช่องต่อ USB TF Card เล่นไฟล์เพลง MP3 นะครับ ปุ่มเมนูก็มี M Volume Volume Master เสียงเบส เสียง treble นะครับ เสียง Echo Delay เอฟเฟกต์เสียงมีมาด้วยนะครับ แล้วก็ My Priority อันนี้ก็เป็น Dial นะครับ เพิ่มลดเสียง Volume เบสแหลม ตรงนี้ก็จะเป็นโหมดปรับ Bluetooth FM MP3 ตัวนี้บันทึกเสียงได้ด้วยนะครับ RGB เปลี่ยนไฟหน้าจอครับ น่าเล่นมากเลยนะครับรุ่นนี้ เสียงดีมากเลยนะครับ 300 วัตต์ แบตเตอรี่ในตัวหมดก็ชาร์จใหม่ ไมโครโฟน ไมค์ลอย 2 ตัว รีโมทคอนโทรล เดี๋ยวมาดูด้านหลัง ด้านหลังก็เป็นช่อง bass reflex นะครับ เพิ่มความนุ่มนวลของตู้ ลูกค้าสนใจก็ สั่งซื้อกันเข้ามาได้เลยนะครับ หรือจะเข้ามาทดสอบเสียงที่ ร้านเพื่อนซื้อขายนะครับ ฝากลูกค้าไว้ด้วยตู้ลำโพง Ceflar CFPS-01 ตู้บลูทูธ 5.0 สนใจก็ สั่งซื้อกันเข้ามาได้เลยนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับผม สวัสดีครับ